ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เรามาในหัวข้อ ความสามารถที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ เรามีให้พวกคุณเลือกกันทั้งหมด สาม กองนะคะ เริ่มตั้งแต่กองที่หนึ่ง กองที่สอง แล้วก็กองที่สามค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเลือก เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวเรามาเริ่มกองที่หนึ่งกันเลย Concentrate Spiritual Quest แล้วก็ Priority โอเค ความสามารถที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ คิดว่าสำหรับคนกองที่หนึ่งนะคะ จะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับ การที่คุณเป็นคนที่ใฝ่หาความรู้เนาะ เรียกได้ว่า คุณเป็นคนที่มีความสามารถในการเรียนรู้ได้เรื่อยๆ แล้วก็มีการพัฒนาไปได้เรื่อยๆ จริงๆคุณได้ทั้ง ด้านทางโลกแล้วก็ทางธรรมเลยนะคะ ทางโลกก็คืออันนี้เนาะ ที่เกี่ยวกับการหาความรู้ข้อมูลต่างๆ การมีสมาธิจดจ่อกับสิ่งที่คุณทำจากสิ่งที่คุณสนใจ แล้วก็อีกด้านหนึ่งคุณก็มีความสามารถในการที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาทางด้านจิตวิญญาณได้ดีเช่นกัน Spiritual Quest เนาะ เหมือนคล้ายๆว่า ภารกิจทางจิตวิญญาณ จิตวิญญาณของคุณที่แบบต้องการการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆเนาะ คนกองนี้ถือว่าดีเลยแหละ สามารถสมดุลตัวเองได้ทั้งในโลก ในโลกของโลกมนุษย์ แล้วก็โลกของธรรมะอะไรแบบเนี้ย Priority คิดว่าคนกองนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีสติปัญญา มีความรู้ที่ดี เป็นที่ เหมือนว่าถ้าเกิดว่าใครเห็นคุณน่ะ เขา เขาจะรู้สึกว่า โอ้ ทำไมคนนี้แบบดูมีออร่าจัง ดูน่าเคารพจัง อะไรแบบเนี้ย เห็นไหม หนูทำท่าเหมือนเคารพก้มหัวให้องค์พ่อพระพิฆเนศเนาะ มันก็ว่า คุณเป็นคนที่คิดว่าถ้าเกิดว่าคุณพูดอะไรอ่ะ คนที่ฟังคุณอ่ะ เขาจะรู้สึกคล้อยตามไปกับคุณ เพราะว่าคุณเป็นคนที่คนรอบข้างคุณคิดว่าคุณเป็นคนที่ไม่อยู่นิ่ง ค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวเรามีไพ่อีกใบหนึ่งนะคะ เพิ่มเติมเกี่ยวกับความสามารถของคุณเนาะ When I learn on the fears of the universe, peace become real ไอ้ไพ่ใบนี้นะคะ จะหมายถึงว่า เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่คุณเรียนรู้ที่จะ ศรัทธา ในเรื่องของกฎจักรวาลเนี่ย ความสงบสุขก็จะ เข้ามาหาคุณ เรียกว่าคนกองนี้เนี่ยในเรื่องของ การทำสมาธิ ทำจิตให้นิ่งเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะในการที่จะเชื่อมต่อคุณเนาะ กับ Universe เพื่อทำให้ ตัวคุณอะสามารถที่จะ connect กับจิตภายในของคุณได้ดีขึ้นเนาะ แล้วก็ เพื่อให้ เพื่อให้ตัวคุณสามารถที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆได้อย่างดีมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางโลกหรือไม่ก็ทางธรรมก็แล้วแต่ คิดว่าคนกองแรกเนี่ยความสามารถที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณจะเป็นในเรื่องของ ความสามารถในการเรียนรู้ได้ดีกว่าคนอื่นๆ แล้วก็คุณจะมีความน่าเชื่อถือมากกว่าคนอื่นๆค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดหินเพิ่มเติมว่าหินมีอะไรจะแนะนำคุณเพิ่มไหม อุ๊ยกองนี้ได้ซีทริน เห็นไหมเอ่ย โฟกัส โอเค ซีทริน เป็นหินเกี่ยวกับ ความ เป็นพ่อค้าเนาะ เป็นหินพ่อค้าแม่ขาย แล้วก็เป็นหินของคนธาตุไฟ เป็นไปได้ว่าคนที่เลือกกองที่หนึ่งอาจจะเป็นคนชาวราศีเมษ สิงห์ ธนู หรือว่าอยู่ในลัคนา ก็ได้นะคะ แล้วก็ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหาเงินเก่ง หาเงินเก่ง วาจาดี ลูกค้าติดใจคุณพูดง่ายๆสำหรับคนกองที่หนึ่งนะคะ หรือไม่ก็ถ้าเกิดว่าคนกองที่หนึ่งสนใจที่จะ ซื้อหินซิทรินแบบนี้มาไว้ติดตัวไว้เสริมดวงก็ได้นะคะสำหรับคนกองที่หนึ่ง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกับคนกองที่สองกันเลย คนกองที่สอง Understand Blessing อืม กองนี้ลูกรักหรือเปล่า ลูกรักอีกแล้ว ก็สิบห้า Revelation โอเค สำหรับคนกองที่สองนะคะ คิดว่าความสามารถที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ จะเป็นในเรื่องของมุมมอง มุมมองการใช้ชีวิตซึ่งคิดว่าปัจจุบันเนี้ยคุณมีการ up level ขึ้นแล้ว คุณสามารถที่จะ เรียนรู้ทักษะในการมองวิสัยทัศน์ในการมองคุณจะเริ่มเปิดกว้างมากขึ้น คุณจะสังเกตตัวเองได้ว่า คุณจะ ไม่รู้สึก อึดอัดหรือว่าทุกข์ร้อนใจอะไรใดๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นหรือปัญหาที่เกิดขึ้น คุณกลับที่จะมีสติแล้วก็ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นๆในช่วงจังหวะชีวิตของคุณในแต่ละช่วงนะคะ แล้วก็บางคนคิดว่าถ้าเกิดว่าคุณนับถือ องค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ คิดว่า ท่านจะให้การ อวยพรคุณค่ะ ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะ แล้วก็ คิดว่าคนกองที่ สอง คุณอาจจะได้รับพรอะไรบางอย่าง จาก ความที่ว่า คุณอาจจะเป็นคนที่ทำดีมาตลอด แล้วก็ ช่วงปีใหม่นี้หรือว่าสิ้นปีนี้ คุณอาจจะได้รับอะไรดีๆตอบแทนนะคะ ความสามารถของคุณเกี่ยวกับมุมมอง เปิดกว้างมากขึ้น เรียนรู้ในการใช้ชีวิต ทำอะไรให้มันง่ายมากขึ้น แล้วก็คุณจะได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณให้การเคารพนับถือ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไพ่เพิ่ม I am the loving energy of the universe เป็นดาวหมดเลย ดาวก็เป็นสัญลักษณ์ของความมีชื่อเสียงเนาะ ความมีเสน่ห์ มีชื่อเสียง ในวงการต่างๆที่คุณทำอยู่ คิดว่าถ้าเกิดว่าคุณทำอะไรก็แล้วแต่ด้วยความรักเนี่ย ด้วยความรัก ด้วยความชอบ คิดว่าคนกองที่สองคุณจะทำได้ดีมากขึ้น เรียกว่าความสามารถคุณค่อนข้างที่จะ ถ้าถามว่าเรื่องความสามารถเนี่ย คุณอาจจะโดดเด่นเช่นกัน แล้วก็ในเรื่องของการพัฒนาตัวตน กองนี้ก็สามารถทำได้ดี ซึ่งบางทีคุณอาจจะไม่รู้ตัวหรอกว่าคุณสามารถพัฒนาตัวเองได้ไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าคุณลอง มอง ตัวเองในอดีตเนี่ยจนมาถึงปัจจุบัน คิดว่าคนกองที่สองน่าจะมีการพัฒนา ความเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วคุณก็เรียนรู้ที่จะทำสิ่งที่คุณรักคุณชอบมากขึ้นเนาะ จากเมื่อก่อนคุณอาจจะทำตามแบบแผนอะไรมา ตามคำสั่งผู้ใหญ่หรืออะไรแบบเนี้ย แต่หลังๆคิดว่าคุณน่าที่จะทำสิ่งที่คุณรักคุณชอบมากขึ้น โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดหินเพิ่มเติมนะคะ สำหรับคนกองที่สอง คุณได้หินฮาวไว้ค่ะ เอ้ย ฮาวไลท์ ฮาวไลท์อันนี้นะคะ เป็นสิ่ง เป็นหินนะคะ ที่ present ถึงการตื่นรู้ การมีสติ บางคนก็บอกว่าหินเนี้ยเป็นหินที่เอาไว้ระงับความโกรธค่ะ บางทีคนกองที่สอง บางทีคุณอาจจะอารมณ์ร้อนก็ได้ หรือว่าบางทีสติคุณอาจจะหลุดในบางครั้งในบางช่วงของ บางทีถ้าเกิดว่าคุณเอาอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ บางทีก็อาจจะ เหมือนว่าไพ่อยากจะให้คุณเนี่ยมีสติเนาะ รับรู้ในปัจจุบัน เข้าใจในปัจจุบัน หรือไม่ก็คนกองที่สองนะคะ สามารถที่จะซื้อหินฮาวไลท์มาติดตัวไว้ก็ได้ค่ะ เพื่อเพิ่มสมาธิเนาะ เวลาคุณนั่งสมาธิหรือว่าเวลาสวดมนต์อะไรแบบเนี้ย ให้คุณถือหินไว้ก็ได้นะคะ ถือหินไว้แล้วมันจะเย็นๆนะคะ มันจะให้ความรู้สึกสงบได้ เพราะหินแต่ละหินก็มีพลังงานใช่ไหมคะ โอเค ถ้ากองสองสนใจก็หาซื้อเก็บไว้ได้ค่ะ เอาไว้เสริมดวงได้เช่นกันนะคะ มา เดี๋ยวเราไปต่อกับคนกองที่สามกันเลยค่ะแต่ละกองมีแบบเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมดเลยเนาะ Beginning กองที่สามคุณมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆไหม คุณอาจจะได้พูดอะไรบางอย่าง หรือว่าคุณอาจจะมีงานใหม่ๆที่ต้องใช้เกี่ยวกับการพูดคำพูดคำจาเนาะ การสื่อสารอะไรต่างๆ โดยที่สิ่งที่คนกองที่สามได้มาเนี่ย คือการไกด์แดนนะ คือการไกด์แนวทางของผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณอยู่ อาจจะเป็นผู้ใหญ่ในบ้าน ครูบาอาจารย์ หรือว่าเจ้านายคุณ อาจจะมีการไกด์แนวทางอะไรบางอย่างให้กับคุณ เขาเอ็นดูคุณมากนะ สำหรับคนกองที่สาม คิดว่าคุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ สิ่งดีๆ คุณอาจจะเริ่มนับหนึ่งใหม่ บางคนอาจจะเปลี่ยนที่ทำงาน แล้วก็ยังไม่ชินกับที่ทำงาน คุณก็อาจจะต้องได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ และสิ่งสำคัญในการ ทำของคุณเนาะก็คือ ดึงนำเอาศักยภาพในการพูดของคุณออกมาเนาะ อันนี้เป็นจักระ โทจักราเนาะ สีฟ้า เรียกว่าคุณต้องเอาทักษะในการพูด การพรีเซนต์ การนำเสนอออกมาให้ได้ศักยภาพที่ดีมากที่สุด สำหรับความสามารถที่ซ่อนอยู่สำหรับคนกองที่สาม คิดว่าเป็นการสื่อสาร คุณอาจจะเป็นคนวาจาดี สื่อสารดี พูดอะไรคนให้ความเชื่อถือ เชื่อนับหน้าถือตา ผู้ใหญ่ให้ความเอ็นดูคุณค่ะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้าง ฉลาด เป็นคนน่ารัก คนกองที่สามนี่เป็นคุณ คุณเป็นคนน่ารักนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ถึงให้ความเอ็นดูคุณเนาะ แล้วคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นในตัวเอง คุณต้องเชื่อมั่นนะว่าคุณสามารถทำได้ คุณสามารถเริ่มต้นได้ เดี๋ยวเรามาดูใบ เอ้ย เดี๋ยวเรามาดูไพ่เพิ่มเติมค่ะ I choose love no matter what อืม เห็นไหม ไม่ว่าสิ่งที่เริ่มต้นใหม่อาจจะเป็นสิ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อน แต่ว่าคุณรักที่จะทำสิ่งนั้น ไพ่แนะนำว่าถ้าเกิดว่าคุณรักอ่ะ ให้คุณทำเลย ไม่ว่ามันจะมีข้อแม้หรืออะไรก็ตาม ไม่ต้องไปสนใจข้อแม้สิ่งต่างๆ ที่มันอยู่รอบตัวคุณ ไม่ว่าใครจะมาบอกว่า เฮ้ย เธอ เธออย่าทำอันนั้นเลย มันไม่ work หรอก อะไรแบบเนี้ย แต่ถ้าเกิดว่าเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราทำอ่ะ เรารักเราชอบ เราชอบที่จะทำอันนี้มากกว่าสิ่งที่มันผ่านมา แล้วคุณคิดว่ามันดีกับตัวคุณ มันเหมาะกับตัวคุณ คิดว่าคุณทำได้เลยค่ะ สำหรับคุณกองที่สามนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเปิด ไม่ใช่เปิด มาหยิบหินเพิ่มค่ะ สำหรับคุณกองที่สาม คนกองที่สามคุณได้หิน อันนี้เรียกว่าโอปอไลท์ค่ะ อันนี้เป็นหินสังเคราะห์นะคะ จะไม่ให้ จะไม่ใช่หินแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้จะให้ในเรื่องของความรัก ความรักและความสมหวัง คิดว่าคนกองที่สามเนี่ย คุณน่าจะอยู่ในการทำในสิ่งที่คุณรักคุณชอบแล้วแหละ แล้วก็มีโอกาสที่จะสมหวังในสิ่งที่คุณทำสูงนะคะ กับสิ่งที่คุณคาดหวังไว้ ถือว่าโอเคเลยค่ะ ที่เป็นหินอันนี้ ถ้าเกิดว่าคนกองที่สามสนใจที่จะซื้อหินกองนี้ไว้ เอ้ยไม่ใช่ ซื้อหินโอปอไลท์ไว้ ก็คิดว่าน่าจะเสริมดวงคุณสำหรับคนกองที่สามได้ดีนะคะ เพราะว่ามันเป็นหินแห่ง ความรักแล้วก็ความ สมหวังเนาะ ยังไงก็ขอให้กองที่สามโชคดีค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เข้ามาดูคลิปกันในทุกๆคลิปนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วก็จะปีใหม่แล้วขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพ แล้วก็เดินทางปลอดภัยทุกคนสำหรับคนที่จะขับกลับบ้านอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกการ ซับสไครบ์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการกดไลค์ ต้องขอบคุณมากๆ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ